สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ตุ้มจะไปเล่นน้ำสงกรานต์วันนี้วันที่ 13 เมษายน 2564 ค่ะ จะไปเล่นสงกรานต์อ้าว โควิดมาแล้ว โควิดมา โควิด 2019 19 นี่ ตอนนี้ตัวใหม่มา อันตรายแรงมาก งานยกเลิกหมดเลย งานแม่ตุ้มอยู่อยุธยา งานปางช้างเมื่อวันอาทิตย์มาถ่ายทำโปรโมท เอาช้างมาแต่งตัวสวยงามมากตอนนี้ยกเลิกหมดแล้วนะคะ ตุ้มก็แต่งตัวจะไปเล่นสงกรานต์อดเลยค่ะ อยู่บ้านดีกว่า อยู่บ้านนะคะ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ไหว้พ่อแม่ ไหว้ผู้ใหญ่ปู่ย่าตายาย เสร็จแล้ว ให้เงินท่าน หรือบางท่านที่ว่าจองตั๋ว ทำการจะไปต่างจังหวัดเพื่อไปหาพ่อแม่ ไปหาผู้ใหญ่ ไปหาลูกหาหลาน ไปไม่ได้ตอนนี้จะต้องโดนกักตัวเป็นบางพื้นที่นะคะ แม่ตุ้มก็เลยแนะนำ ให้โอนเงินไปค่ะ โทรคุยกับท่านนะคะ โอนเงินไป จะมากจะน้อยก็โอนไปนะคะ ท่านก็ดีใจแล้ว วันนี้โควิดมา อุปกรณ์ป้องกันเราพร้อมค่ะ แมส เจล อยู่บ้าน ขวดใหญ่แล้วกันพกวางไว้บ้านเลยหน้าบ้าน กลับมาจากไปข้างนอกมาล้างเลยค่ะ อันนี้ก็พกไปเจลพกพานะคะ หลวงแจกมาค่ะ รัฐบาล เทศบาลพระนครศรีอยุธยาแจกตุ้มมาบ้านแม่ตุ้มนะคะ แจกทุกบ้านนะคะ อยู่บ้านวันนี้เล่นสงกรานต์ไม่ได้ ทำสวนค่ะ นี่ก็ไปเล่นได้นะสงกรานต์เพราะแม่ตุ้ม ทำสวนแบบออร์แกนิกค่ะ ปลอดสารพิษ อันนี้แม่ตุ้มใช้แค่ น้ำขี้เถ้า ที่ใช้ขีดพ่นไม้น้ำขี้เถ้ากับน้ำปูนใสเท่านั้นเอง แต่วันนี้อดค่ะ อยู่บ้านทำสวน ลูกชายจะกินข้าวโพดพอดี ข้าวโพดแม่ตุ้มปลูกไว้ แก่หรือยังอยากกินข้าวโพดแล้ว แม่ตุ้มก็เดี๋ยววันนี้เก็บข้าวโพดดีกว่าค่ะ อุปกรณ์เตรียมมาแล้วกรรไกรก็มี แต่ตัวนี้ไม่ชอบใช้ค่ะ ไม่ถนัดมือใช้ตัวนี้ ขาประจำแม่ตุ้ม เก็บข้าวโพดดีกว่าค่ะ ต้มข้าวโพดให้ลูกกิน ไหวไหมนิดนึง ยาวได้อยู่ ขออนุญาตวางก่อนนะคะ แม่ตุ้มจะเลือกเอาแต่แก่ๆ หักเอาก็ได้เนี่ย ไม่ต้องใช้กรรไกรหรอก นี่ ข้าวโพดแม่ตุ้ม มันโดนฝนนะคะ มันโดนฝนมันก็เลย สีดำๆ ฝนตกมา2รอบก่อนสงกรานต์ ก็แก่แล้วล่ะค่ะ เก็บข้าวโพดให้ลูกทานดีกว่า ปลูกไว้เยอะอยู่นะคะ แถบนู้นก็มี อันนี้ เดี๋ยวจะเก็บให้ได้หม้อหนึ่งเลยค่ะ หม้อหนึ่ง ฝักใหญ่ๆนะคะข้าวโพด เหลืองหรือขาว โพดเหลืองค่ะ โพดเหลืองค่ะ ปลูกไว้จนลืมว่าปลูกข้าวโพดอะไรข้าวโพดขาวข้าวโพดเหลืองข้าวโพดเหลืองค่ะ แม่ตุ้มชอบกินข้าวโพดเหลือง อันนี้จะต้มเลยนะคะ